สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเนื้อหาเกี่ยวกับพระธรรมค่ะ แต่เป็นการนำเสนอในมุมที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะคะ มีการเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดี
อืม ครับ น่าสนใจครับ
ค่ะ ข้อมูลนี้เขาอธิบายไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า พระธรรมเนี่ยเหมือนกับเป็นแผนที่
แผนที่ชีวิต
ใช่ค่ะ คอยนำทางชีวิตเราชี้ทางสู่ความสุขความหลุดพ้นอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็การศึกษาพระธรรมก็เหมือนกับเรามีคู่มือ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ เป็นคู่มือประกอบการเดินทาง ว่าจะใช้แผนที่ยังไง หรือว่าจะปฏิบัติตัวยังไงให้ถูกทางอะค่ะ
อืม เป็นการเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากนะครับ คือมันช่วยทำให้เรื่องที่อาจจะดูเป็นนามธรรมอย่างพระธรรมเนี่ย มันจับต้องได้ง่ายขึ้น
ค่ะเห็นภาพชัดขึ้น
ใช่ครับ เหมือนเรามีทั้งเข็มทิศ มีทั้งคู่มือเลย แผนที่บอกทิศทางภาพรวม คู่มือบอกวิธีเดิน ทำให้เป้าหมายที่ดูไกลๆ หรือเข้าใจยาก มันดูเป็นขั้นเป็นตอนขึ้นนะครับ
แล้วแนวคิดนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งมีนะคะ คือในข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขามีอ้างอิงถึงพระไตรปิฎกด้วยค่ะ
อ๋อครับ
โดยเฉพาะในพระสุภูติสูตรอะค่ะ เนื้อหาที่เราได้มาระบุว่ามีการพูดถึงทำนองนี้เลย คือมองพระธรรมเป็นแผนที่สู่ความหลุดพ้น
ครับ
และการศึกษาธรรมะก็คือคู่มือสำหรับการปฏิบัติตามแผนที่นั้น
การอ้างอิงพระสุภูติสูตรนี้น่าสนใจนะครับ เพราะมันเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าเรื่องแผนที่กับคู่มือเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลย มีรากฐานมาแต่เดิม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าการจะเข้าใจหลักการเนี่ยมันต้องมาจากการศึกษาคู่มือ แล้วก็ต้องเห็นภาพรวมเส้นทาง หรือเป้าหมายจากแผนที่ด้วย
ต้องคู่กันไป
ใช่ครับ แต่ก็น่าสังเกตว่าข้อมูลที่เราดูเนี่ยเขาเน้นเฉพาะมุมนี้คือเรื่องแผนที่กับคู่มือ แม้ว่าตัวพระสูตรจริง ๆ จะมีแง่มุมอื่น ๆ ที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกเยอะ
อืม ค่ะ
แต่การเลือกหยิบมุมนี้มา ก็คงเพราะอยากจะเน้นเรื่องการนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ
ค่ะ แล้วมีอีกพระสูตรหนึ่งที่อ้างถึงทำให้ภาพมันชัดขึ้นไปอีกนะคะ คือพระมหาปรินิพพานสูตร
ครับ
พระมหาปรินิพพานสูตร
ในข้อมูลบอกว่ามีการกล่าวไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า ผู้ใดศึกษาพระธรรมและปฏิบัติตามคำสอน ผู้นั้นจะพบกับความสุขและความหลุดพ้น
โอ้ อันนี้ชัดเจนเรื่องผลลัพธ์เลยนะครับ
ใช่ครับ เหมือนเป็นการการันตีผลเลย
ค่ะ จุดนี้สำคัญมาก เพราะมันเชื่อมโยงตรงๆเลยระหว่างการกระทำกับผลลัพธ์ คือไม่ใช่แค่เรียนรู้ให้เข้าใจเฉยๆนะครับ
อืม
แต่เน้นเลยว่าต้องลงมือปฏิบัติจริงตามความเข้าใจที่ได้จากการศึกษาเนี่ยแหละ ถึงจะนำไปสู่ผลที่เป็นรูปธรรม คือความสุขความหลุดพ้น
เหมือนอ่านคู่มือแล้วก็ต้องออกเดินทางตามแผนที่จริง
ใช่เลยครับ ข้อมูลนี้กำลังชี้ว่า พระธรรมไม่ใช่แค่ปรัชญาสวยๆนะคะ แต่เป็นเครื่องมือปฏิบัติเลย ที่ออกแบบมาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ในชีวิต
ๆ ค่ะ ค ครับการศึกษาก็เหมือนทำความเข้าใจเครื่องมือ ส่วนการปฏิบัติก็คือการใช้เครื่องมือนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด
งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า จากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ พระธรรมถูกนำเสนอในฐานะที่เป็นเครื่องมือสำคัญสองส่วนที่ต้องทำงานด้วยกัน
ครับ
คือเป็นทั้งแผนที่บอกว่าเราจะไปไหน แล้วก็เป็นคู่มือบอกว่าเราจะไปถึงที่นั่นได้ยังไง
ใช่ครับ
โดยมีเป้าหมายคือความสุขและความหลุดพ้น
ถูกต้องเลยครับ ประเด็นสำคัญที่ข้อมูลนี้พยายามจะเชื่อมโยงมาก ๆ ก็คือ การศึกษาเพื่อให้เข้าใจ ก็คือเหมือนอ่านคู่มือ
ค่ะ
และการนำความเข้าใจนั้นไปปฏิบัติจริงตามคำสอน ก็คือเหมือนใช้แผนที่นำทาง
อืม
ทั้งสองอย่างนี้มันต้องไปด้วยกัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็คงไม่สมบูรณ์ เหมือนมีแผนที่แต่ใช้ไม่เป็น
หรือมีคู่มือดีมาก แต่ออกเดินแบบไม่มีทิศทาง
ใช่ครับ ใช่ครับ แบบนั้นเลย ข้อมูลที่เราได้มาก็เลยให้ภาพว่าสองส่วนนี้มันต้องเกื้อหนุนกัน การเดินทางในชีวิตถึงจะมีประสิทธิภาพ ไปสู่เป้าหมายได้จริง
ฟังแล้วน่าคิดตามมากเลยค่ะ พอเราเห็นภาพชัดแล้วว่า พระธรรมคือแผนที่ การศึกษาคือคู่มือ
ๆ ครับ
สิ่งที่อาจจะชวนให้เราลองคิดต่อกันไปนะคะ ก็คือว่าถ้ามองจากการเปรียบเทียบนี้อย่างเดียวเลยเนี่ย อะไรอาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะเริ่มต้นหยิบแผนที่กับคู่มือนี้ขึ้นมาจริง ๆ เพื่อจะเริ่มออกเดินทางกันล่ะคะ